Ka te mūsā e. เมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคนและการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะหากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทําพร้อมกันไปโดยสอดคล้องกันเกื้อกูลกันพระบรมราโชว,วาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือนในพิธีตรวจคนสวนสนามเนื่องในโอกาสงานพระราชพิธีราชดาพิเศษแปบมิถุนายนพุทธศักราช2514ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเราจะมีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่งและช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากพระปฐมบรมพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งตั้งใจจะอุปถัมภ์พก ยอยกพระพุทธศาสนาป้องกันขอบขันทศีมารักษาประชาชนและมนตรีจวบจนถึงพระปฐมบรมราชาองค์การพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เกเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดน,นี้ถึงวาราจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ท่านทุกๆคนทั้งขอขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่มีตกัวกใหญ่ในการเจ็บป่วยของข้าพเจ้า และแสดงออกโดยประการต่างๆจากใจจริงที่จะให้ข้าพเจ้าหายเจ็บป่วยและมีความสุขสวัสดีความสุขสวัสดีนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่างยิ่งของคนเราแต่จะสำเร็จผลเป็น จริงได้มากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถและสติปัญญาในการประับตัวปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลในปีใหม่นี้จึงขอให้ชาวไทยทุกคนได้ตั้งจิต ใจให้เที่ยงตรงแนวแนว่ที่จะประพฤติตัวปฏิบัติงานให้เต็มกำลังความสามารถโดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิดกำกับอยู่ตลอดเวลากล่าวคือจะคิดจะทำสิ่งใดต้องคิดหน้า คิดหลังให้ดีให้รอบคอบทำให้ดีให้ถูกต้องข้อสำคัญจะต้องระลึกรู้โดยตระหนักว่าประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์ที่แต่ละคนเพิ่งยึดถือ หมายหลักในการประพฤติตัวและปฏิบัติงานเพราะเป็นประโยชน์ที่ยังยืนแท้จริงซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับทั่วถึงกันความสุขความสวัสดีจากได้เกิดมีขึ้น ้งแก่บุคคลทั้งแก่ชาติบ้านเมืองไทยดังที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณพรศะศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชาจงอภิบาลรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุก กรเสจากโรคภัยให้มีความสุขกายสุขใจและความสำเร็จสมประสงค์ขโอดโสดน้านี้โดยทวกัน Oh, you พระราชทานสคสปีพุทธศักราช2553แก่ประชาชนชาวไทยสคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช2553นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์แจ็กเก็ตสีชมพูเข้มปักรูปคุณทองแดงที่ด้านซ้ายของพระอุระทับฉลองพระองค์ชั้นในสีขาว ระสนับเปล่าสีกากีฉลองพระบาทกีฬาสีเทาดำประทับบนพระเก้าอี้วายที่ตั้งอยู่กลางสนามหญ้าและสวนดอกไม้ทรงใช้กับคุณทองแดงและคุณทองหลางสุนัขส่งเลี้ยงที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างพระเก้าอี้ทั้งสองด้านตายภาพคุณทองแดงและคุณทองหลางมีชื่อกำกับอยู่ทั้งสองสุนัขมุมบนด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่า สคส2 5ง3ส่วนมุมบนด้านขวามีตราพระอบทองถัดเข้ามามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2010ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่าสวัสดีปีใหม่ขอจงมีความสุขความเจริญและมีตัวเลขสีชมพูระบุวันเดือนปีว่า200912 27 15 25กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพหน้าคนเล็กๆเ,เรียงกันด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวนับรวมกันได้418หน้าทุกหน้ามีแต่รอยยิ้มบนกรอบสคสด้านล่างมีแถบสีชมพู บนแถบมีข้อความกส9กรุง15 25 27่15 25 27ทค52พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทกรม,มบุตรผู้พิมพ์โฆษณาพรินชัดแอดเดอะสุวรรณชาติพับบริชิงดีกรม,มบุตรพับบริชร์